ไปอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
นะคุณพ่อร้องทุกข์เข้ามาว่าลูกสาวเนี่ยไปตัดผมซอย ซอยเด็กผู้หญิงอะนะคล้ายๆทรงจิมมี่อย่างเงี้ยนะ
ซอยผมใช่ใช่พี่น้อง อ่าคล้ายๆคล้ายๆทรงนี้
เด็กน้องก็มหนึ่งอะนะครับ
ค่ะ
เป็นสวนซอยก็เด็กผู้หญิงอะรักสวยรักงามอะนะ
เขาก็นะ
เออ ปรากฏว่าทางครูที่ปรึกษาเนี่ยไม่ให้ไปเรียนหนังสือ บอกให้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน
เอา
คือโรงเรียนนี้นะครับอยู่ที่สมุทรสาคร
ค่ะ
เขามีสลับกันเรียนก็คือ onsite ออนไลน์วันนี้ไปเรียนพรุ่งนี้หยุดคือสลับกันนะครับห้องห้องหนึ่งไปเรียนห้องสองหยุดห้องสองไปเรียนห้องหนึ่งหยุดสลับกันเรียนอย่างนี้
อืม อืม ค่ะ
ทั้ง onsite ออนไลน์ทีนี้ลูกสาวของพี่นิทัศน์เนี่ยไม่ได้ไปสักวันหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเกิดไปตัดผมซอยสั้นขึ้นมา ครูก็เลยลงโทษทำทัณฑ์บนไว้ต้องรอให้ผมยาวก่อนแล้วค่อยได้ไปโรงเรียน ทีนี้เด็กก็ก็ มันอึดอัดนะเนาะเพื่อนก็ไปเขาก็ไม่ได้ไปเขาก็ไป
อ่า
ไปนั่งเรียนอยู่พอเจอครูที่ปรึกษาบอกครูให้กลับ
เอา
ตำหนิพ่อแม่ว่าให้ลูกมาเรียนได้อย่างไรเพราะว่าทำทันบนไว้แล้ว
อื
ทีนี้ผมก็ถามน้องนักเรียนว่าแล้วเธอไปไม่ได้ไปเกี่ยวสองสามสัปดาห์แล้วครับไม่ได้ไปเรียนรอยผมยาว
ม อืม
แล้วถามว่าหนูผลเป็นไงเขาบอกว่าเขาได้เรียนได้สามนะ
เกรดสามใช่ไหมคะโอ้้เป็นเด็กเรียนดี
โอ เรียนเรียนเรียนโอเคอยู่อ่ะ
หัวดีนะคะหัวดีอยู่
คุณนิทัศน์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับผมสวัสดีครับ
เออลูกสาวเนาะ
อืมคุณพ่อ
ครับผมแต่เขาจะแก่นแก่นเลยครับ
ลูกสาว ฮะอะไรนะ
เขาจะแก่นแก่นเหมือนแก่นแก่น
แก่นแก่นเด็กแก่นหน่อยนะเอาละเด็กแก่นเนี่ยเด็กฉลาด เด็กเอาตัวรอดได้เด็กแก่นเนี่ยนะเออมองในแง่ดีนะ
ค่ะ
อืมพ่อแม่ก็ขายของใช่ไหม
ขายของครับไปไปขายของตอนบ่ายบ่ายสามแล้วก็กลับมาก็สามทุ่มเด็กก็อยู่บ้านคนเดียวครับเขาอยู่คนเดียวตั้งแต่นู่นนะ
เด็ก
สิบสิบขวบ
ซึ่งบางทีก็น่าห่วงเหมือนกันนะนะเด็กอยู่บ้านคนเดียวก็ไม่ใช่ว่าจะดีเพราะพ่อแม่ต้องออกจากบ้านไปทำงาน
ใช่ค่ะลูกสาวนะ
ครับ
ค่ะ
นะครับแล้วลูกอยู่บ้าน
นั่นแหละวันแล้ววันนั้นแหละเขาไปตัดไปตัดผมเขานั่ง
ถ้าลูกไปโรงเรียนก็บางทีก็อุ่นใจนะเด็กอยู่โรงเรียนกับเพื่อนกับครูเนาะ
อืม ถูกค่ะ
เอ อ หนักอกหนักใจไปอีก
เมื่อเมื่อวันเมื่อวันศุกร์แอบแอบแอบไปครับ แอบไปเรียน
แอบไป ครับแล้วปรากฏว่า
คุณครูโทรมาโวยวายว่าพูดกันไม่รู้เรื่องเหรอไม่ให้เด็กมาเรียนมาเรียน
อื
อืม
ม
ก็โดนต่อว่าอยู่ขายของไปก็นึกเรื่องเรื่องแต่ลูกลูกก็ถามทุกวันเมื่อไหร่จะได้ไปเรียน
พ่อก็ พ่อ อืม
ก็เลย ยังไม่ได้ไม่ได้คำตอบเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ท่านรองเขาโทรมาอยู่
ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนเหรอ
ครับผม
ท่านว่าไงท่านอนุญาตให้ไปยังหรือยังไง
ครับเขาบอกว่าเดี๋ยวดูพฤติกรรมเด็กอีกสักหน่อยไม่แน่อาจจะเป็นวันพฤหัสนี้
อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับท่านผู้อำนวย
เพราะเด็กเรียนออนไลน์อยู่เขาคงไม่เห็นด้วยซ้ำครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับกระทุ่มแบนวิเศษสมุทรคุณนะครับท่านผู้อำนวยการอุดมสมพร้อมนะครับท่านผอครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ เด็กอยากไปโรงเรียนครับอาจารย์ <laughs> เด็กอยากไปโรงเรียนบอกว่าพ่อแม่ไปทำงานแล้วหนูต้องอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็ไปผิดพลาดยอมรับว่าผิดพลาดไปตัดผมซอยตามภาษาเด็กนะ
อ๋อ
อืม
เด็กผู้หญิงมหนึ่งทับหกกันนะ
ครับครับ
นะครับทีนี้ก็อยู่บ้านคนเดียวเรียนออนไลน์เพื่อนก็สลับไปเรียนกันหมดแล้วทีนี้
ครับครับก็
ค่ะ
พ่อเองเนี่ยก็เป็นห่วงลูกมากเขาอยู่เขาอยู่บ้านคนเดียวมาตั้งแต่อายุสิบขวบอะครับ
อ๋อครับผมครับ
เพราะฉะนั้นพอมาเจอลงโทษแบบนี้ปั๊บต้องทันบนปั๊บก็ไม่ได้ไปมาสามสัปดาห์แล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมาก็แอบไปนะครับก็ไปเรียนไปเรียนคณะวิชาอื่นก็ได้เรียนอยู่นะพอมาเจออาจารย์เอ้ามาได้ยังไงเนี่ยเออ
ค่ะ อาจารย์ที่สั่งทัณฑ์ทัณฑ์บน
แล้วก็ไม่ได้ไปก็ทุกข์มากเลยตอนนี้ทั้งเด็กทั้งผู้
อืม
ครับ
ปกครองครับอาจารย์ยังไงดีครับเรื่องนี้ครับอาจารย์
ก็เดี๋ยวเรื่องนี้ผมคงต้องไปคุยกับครูที่ปรึกษานะครับในเบื้องต้นเนี่ยได้ได้สอบถามไปที่ทีมงานของเอ่อครูที่ดูแลเด็กเด็กแล้วนะครับก็
ครับครับ
สรุปแล้วก็คือเด็กเอ่อไม่ได้มาโรงเรียนแค่ประมาณแค่สามวันนะครับที่ที่ตกลงกันนะนะทีนี้ก็เลยคุยกันว่าเราจะหาทางออกอย่างไรให้กับเด็กคนนี้ให้สามารถที่จะมาโรงเรียนได้นะครับเพราะซึ่งในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้
ครับ ครับ
ผมก็เคยให้นโยบายกับครูไปแล้วว่า อะไรที่สามารถที่จะทำให้เด็กเรา ไม่ปิดกั้นการเรียนรู้ได้เนี่ยก็ให้เขามา
อืม
อย่างเด็กหลายคนเนี่ยก็อาจจะมี
อืมใช่ครับท่าน
พฤติกรรมแบบทรงผมอาจจะยังไม่เรียบร้อยอย่างเงี้ยก็ให้ ตักเตือนหรือว่า ให้เหตุผลเข้าไปก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันก็ยากลำบากทั้งครูทั้งนักเรียนนะนะแต่ทีนี้ก็เลยก็เลยคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับในเรื่องการมาเรียนนะเดี๋ยวผมจะทำความเข้าใจกับครูและก็บุคลากรทั้งหมดนะครับว่า
ครับ ครับ อืม
ในกรณีแบบนี้เราจะหาทางออกอย่างไงนะครับที่ดีกว่าการไม่ให้เด็กมาโรงเรียนนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าโรงเรียนก็ยังเป็นสถานที่ที่
อืม
จัดการเรียนรู้ได้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดของนักเรียนเหมือนกันครับผม
โอ้โหฟังอาจารย์พูดอย่างนี้ชื่นใจจริงๆครับท่านครับใช่ครับใช่
ค่ะ
ครับครับ
ครับการไม่ปิดกั้นการเรียนรู้ของเด็กนะไม่ว่าจะยังไงก็ตามอะเนาะ
ครับ
อืม
เออ
ใช่ครับ ยังไงก็ฝาก
ทั้งลูกทั้งศิษย์เป็นสองอย่างเลยนะอืม
ใช่ค่ะ ลูกศิษย์เนาะ
ครับใช่ครับใช่ครับก็ยังไงก็ต้องขอขอโทษผู้ปกครองนะครับอาจจะมีการเข้าใจผิดกันนะครับก็
อืม ครับ
ยังไงก็มาคุยกันที่โรงเรียนดีกว่าเนาะครับผม
คุณคุณนิทัศน์ครับ
ครับผม
อ่าคุยกับอาจารย์หน่อยเลยอาจารย์อุดมท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ
ครับผม
นะเดี๋ยวอาจารย์จะดูแลให้จะดูแลให้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณนิทัศน์ไปพบอาจารย์สักหน่อยก็ดีใช่ไหมครับอาจารย์อุดมครับ
ได้ครับได้ครับมามาพบผมที่โรงเรียนเลยก็ได้ครับมาคุยกันที่โรงเรียน
เออไปพบอาจารย์วันนี้เลยไป
ครับผม
จะได้จะได้จะได้เข้าใจกันทั้งฝ่ายนะครับ
พบอาจารย์วันนี้เลย ดีไหมดีไหมคุณพ่อดีไหมครับ
ครับผมครับผมเพราะไม่มีไม่มีจุดประสงค์อื่นนะครับคืออยากให้ให้เด็กได้ไปเรียนกลัวกลัวเขาโดนไล่ออก
นะ
อ๋อไม่ไม่โดนครับไม่โดนครับผมเอ่อ
ไม่โดนนะไม่โดนใช่ใช่ใช่คือกฎระเบียบของโรงเรียนเขาต้องมีนะเพราะก็ต้องคุมดูแลเด็ก
เชื่อว่าในช่วงนี้ต้องครับ
อืม
ทั้งหมดนะแต่ว่ามันอย่างอย่างที่อาจารย์พูดมาสักครู่นี้ครับว่าจะลงโทษยังไงก็ต้องไม่ปิดการปิดกั้นเด็กอะเนาะที่จะเรียนรู้และโรงเรียนคือที่ปลอดภัยและก็
ครับผม ครับ
ใช่ค่ะ
ที่เรียนที่ดีที่สุดใช่เลยครับอาจารย์ครับ
อืม
ครับ
ฟังอาจารย์พูดแล้วก็ชื่นใจเดี๋ยวคุณนิทัศน์ไปพบท่านอาจารย์อุดมที่โรงเรียนนะแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเบอร์ท่านผอให้กับคุณนิทัศน์โทรไปหาท่านก่อนถึงโรงเรียนนะครับท่านครับ
ครับครับ
ครับได้ครับยินดีครับผม
ครับผม